ขยับได้ การขยับอ่ะตั้งใจขยับและสังเกตด้วยนะ ว่าพอเราขยับอ่ะมันเปลี่ยนแปลงอย่างไร เวทนาที่ปรากฏมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นะ อิริยาบถที่มันเปลี่ยนไป ส่งผลให้เวทนาเปลี่ยน ได้สังเกตไหม เอาละจุ้ย ลืม พออาจารย์บอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย ใช่ไหมใช่ไหม เวลาเราเปลี่ยนให้ตั้งใจเปลี่ยน แล้วสังเกตดู ขณะที่เราค่อยๆขยับไปเนี่ย เออดูซิว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไร เข้าใจไหม ค่อยๆขยับดูดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเป็นยังไง เออไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกัน เข้าใจปะ เออ อ่ะ มันถอดบทเรียนนิดนึงก่อนที่เราจะเลิกกัน เกียร์อาจารย์ใช้เวลาทั้งหมดสามสิบนาที แบ่งเป็นสองช่วงยี่สิบนาทีกับสิบนาทีนะ ยี่สิบนาทีแรก นั่งนิ่งๆเฉยๆไม่กำหนดกรรมฐานใดๆสิบนาทีท้าย ใช้การเจริญสติสิบสี่จังหวะ คำถามแรกก็คือ ใครรู้สึกบ้างว่า สามสิบนาทีครั้งเนี้ย การทำครั้งเนี้ยนะ ใครรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวกว่าครั้งแรกยกมือขึ้น พรึบเลย ทำไมอ่ะ ทำไมเวลามันผ่านไปไวอ่ะ มันก็เหมือนเดิมนะ
เพราะว่ามันรู้
ยกมือสิยกมือก่อนยกมือก่อน เธอตาฉันมีแค่สอง หูฉันก็มีแค่สอง ทางนี้ทางนี้มัน อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเอายกมือดิใครจะพูดอ่ะเชิญ
เหมือน
อ่ะพี่ว่า
เหมือนผ่านการ ทำมาแล้วในช่วงแรก
มันมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
พอมาครั้งนี้มันก็เลยรู้สึกว่า
มันเหมือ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 นรู้ว่า เวลามันจะเหมือนกับว่า เหมือนผ่านมาครั้งแรกทำให้เราเกิดประสบการณ์ มันทำให้เวลามันดูเหมือนเหมือนเร็วขึ้น
เออเหมือนกับเวลาเราไปที่ไหนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราไม่เคยไปอ่ะ
ค่ะ
พอครั้งแรกอาจารย์บอกว่าไง จะไม่ได้บอกกำหนดเวลาเลยใช่หรือไม่
ใช่
อาจารย์ใช่ไหมล่ะใช้คำว่า ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่ามันเลื่อนลอยไหม
เลื่อนลอย
แต่ครั้งนี้บอกว่าสามสิบนาทีนะ เออเออเออ เพราะกำหนดมันมีกระบวนการที่เคยมีประสบการณ์เหมือนเราเวลาไปไหนที่เราไม่รู้จักทางอ่ะ เรารู้สึกมันไกลไหม
ใช่
แต่พอขากลับ
ไว
ใช่หรือไม่ พอเราเคยไปแล้วก็เออใกล้เนาะ ก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดน่ะ เห็นไหม เมื่อก่อนอาจารย์มากรุงเทพเนี่ยโอ้โหไกล ชัยภูมิกรุงเทพเนี่ยไกลมาก เดี๋ยวนี้บอกไปฉันเพลกรุงเทพกันเถอะ เขาจะเข้าหมายไหมคือแบบเดี๋ยวนี้กำหนดเวลาได้เลยว่าจะไปถึงกรุงเทพประมาณกี่โมงอะไรยังไงอ่ะเข้าใจไหม เออมันง่ายขึ้นเลย เพราะมันเดินเดินทางกันจนแบบ จนนั่นแล้วอ่ะเนาะ อ่ะ เชิญครับใครแบ่งปันอีก ทำไมรู้สึกว่าเวลามัน มันไวกว่าเดิม
คือเหมือนว่ามันมีจุดมุ่งหมายมันมีจุดประสงค์นะคะแล้วมันมีความสงบมากกว่าเดิมเพราะรู้ว่า
มัน
เพราะรู้เพราะได้ได้รู้มาแล้วว่าเหตุและผลมันคืออะไรเพราะตอนแรกที่ทำแล้วมันไม่รู้เพราะฉะนั้นความไม่รู้มันคือทำให้เกิดทุกข์มากขึ้น
อ่า เป็นคำตอบที่สวยงามมากความไม่รู้มันเลยทำให้เกิดความทุกข์มากขึ้นพอมันไม่รู้ว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่จะเจออะไรยังไง มันก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยใช่หรือไม่ แต่พอครั้งที่สองเนี่ยมันได้ถอดบทเรียนไปแล้วว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอแบบนี้แหละเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็อย่างนี้แหละ ใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่ไปกังวลไม่ไปวุ่นวาย เวลาก็เลยดูเหมือนผ่านไปไวเนาะ โอเคเยี่ยมมีอีกไหมครับเชิญนะ
คือพระอาจารย์บอกว่ามีโจทย์ให้เราเป็นผู้สังเกตนะคะ
อืม
คราวนี้เลยพอพอมันพอมีอารมณ์หรือว่าเวทนาขึ้นมาพอที่
เนี่ย
มันเรากำลังจะไปเข้าไปอะค่ะมันจะกลายเอ้ยไม่ใช่แล้วเราจะต้องมาดู
อ๋อ จับเทคนิคเรื่องการเปลี่ยนมาเป็นผู้สังเกตการแทนใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นแปลว่าไอ้ตอนครั้งแรกเราเผลอเข้าไปเป็นบ้าง ถอยมาบ้าง
ใช่
แต่ครั้งเนี้ยมันเห็นจังหวะที่จะหลงเข้าไปเป็นใช่ไหมแล้วเราก็ถอยออกมาเลยใช่ป่ะ
มันเห็นมันเห็นบ่อยมันเห็นบ่อยกว่าค่ะ
อืม อ๋อมันเห็นบ่อยกว่ามันเลยถอนออกมาได้ไวกว่า
ใช่ค่ะแต่ครั้งแรกเนี่ยคือมันไปลอยอยู่ใน ในในตรงนั้นไปแล้ว
อืม ไปจมอยู่ในวังวนนั้น
ใช่ค่ะ
อืม อืม เป็นคำตอบที่ดีมากเลยอ่ะ พอมันถอดบทเรียนแล้วมันรู้แล้ว ว่าเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นผู้สังเกตการณ์ให้มากขึ้นใช่ไหม อืม เพราะเวลาเราจมเข้าไปในมันเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นทุกข์นะ และความเป็นทุกข์นี่แหละที่ทำให้เวลามันรู้สึกเนิ่นนาน ใช่หรือไม่
ใช่
ใครเคยมีความทุกข์ใจแล้วเวลามันผ่านไปช้าเหลือเกินบ้างยกมือขึ้น จริงๆเวลามันเดินไปเหมือนเดิมไหม
เหมือน
แต่ทำไมเรารู้สึกมันช้า ใช่ แต่พอเราเรามีความสุขเป็นไง
เร็ว
โอ้เวลาผ่านไปไวจังเลยวะใช่หรือไม่ เออแต่ถ้าทุกข์เมื่อไหร่นี่แบบอือหือ เหมือนนาฬิกากูเสียไหม อะไรเงี้ย มันก็เดินมาตั้งนานเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละสุขมันก็เดินอย่างนั้นทุกข์มันก็เดินอย่างนั้นใช่หรือไม่ ใจเราต่างหากที่มันไปวุ่นวาย เนาะ นี่อีกไหมครับเชิญครับ ทำไมเรารู้สึกเวลาผ่านไปไวกว่าเดิม ถ้างั้น คำถามใหม่ครับ ยังเจอความคิดฟุ้งเหมือนเดิมไหม เจอเจอความง่วงเหมือนเดิมไหม เจอเจอความปวดเมื่อยเหมือนเดิมไหมเจอเจอทุกอย่างนั่นแหละ เหมือนเดิมนั่นแหละใช่หรือไม่แต่ใครรู้สึกบ้างว่าตัวเองเป็นทุกข์กับมันน้อยลงยกมือขึ้นครับ อุสาธุ อันนี้แหละที่อยากเห็น ทำไมอ่ะทำไมเราเป็นทุกข์กับมันน้อยลงเชิญครับ เจิญ
เราไม่ได้จดจ่ออยู่กับมันนะคะ
เราไม่ไปจดจ่อกับมันเนาะไม่ไปวุ่นวายกับมันเนาะอืม หมายถึงว่าตัวความคิดตัวอารมณ์ตัวความรู้สึกต่างๆมันจะเกิดก็เกิดแต่เราไม่ไปวุ่นวายไม่ไปจดจ่อกับมันเนาะโอเคเยี่ยมมากอ่ะเชิญครับมีอีกไหม อ่ะ
ตอนแรกพยายามไม่ไปจดจ่อโดยเอาแบบความคิดอื่น ไปคิดแทนเพื่อที่จะให้ไม่ไปจดจ่อที่ความเมื่อยอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
แต่ตอนหลังรู้สึกว่ามันก็ยังเมื่อยอยู่ดีก็เลยไปดูที่ความเมื่อยเลยว่าอันเนี้ยคือเมื่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกมันมีความเมื่อยเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเปลี่ยน เอาใจไปอยู่กับความคิดเรื่องอื่น
ใช่ค่ะ
เพื่อจะไม่ไปจดจ่อกับความเมื่อย ซึ่งได้ผลไหม
ไม่
ไม่ได้ผล เราก็เลย
คืออาจจะน้อยลงในตอนแรก
แรกๆใช่ไหมฮะ
แล้วก็กลับมาเมื่อยอยู่ดี
แล้วก็มันเดิมทีนี้เรามาเลยเลยเปลี่ยนกระบวนการดูว่าอ่ะงั้นไปกำหนดรู้กับมันว่านี่มันคือเวทนานะ
ใช่
ก็คือความปวดเมื่อยนั่นแหละ
ค่ะ
รับรู้ยอมรับแต่ไม่ยอมซีโรราบคือไม่ยอมไปเป็นไปกับมันใช่ไหม
ค่ะก็ก็รู้ว่าเมื่อยแล้วก็ ก็ดูว่าเออมันจะทนได้แบบขนาดไหน
เออมันจะเป็นยังไงเท่านั้นเอง ไม่หนี ไม่มีไม่จ่าย <laughs> ก็คืออยู่กับมันนั่นแหละแต่เข้าใจมัน
ใช่ก็สงบขึ้นกว่าครั้งแรกที่แบบเกรี้ยวกราด
เออนี่ไง ความสำคัญคือเราจะอยู่กับมันยังไง นะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ก็คือเราอยู่กับมันอย่างนี้แหละ มันปวดมันเมื่อยก็รู้มันปวดมันเมื่อยแหละแต่ไม่เอาใจไปผูกพันไปวุ่นวายไปสร้างทุกอุปทานซ้อน เออเนี่ย เข้าใจยังเห็นนะ รับรู้ว่ามี ก็รู้ว่ามีนั่นแหละ แต่ไม่ไปไม่ไปสร้างกระบวนการบางอย่างเติมกับมันเท่านั้นเอง <coughs> เราเรียกกระบวนการแบบนี้ว่าเห็นอย่างที่มันเป็น เนี่ย นี่คือเรื่องสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าสอนให้เราไปเห็นอย่างที่มันเป็น เนี่ย ที่พี่เจอเมื่อกี้แหละคือการเห็นอย่างที่มันเป็น พอเห็นอย่างที่มันเป็นปุ๊บมันก็เลยไม่ซ้อนด้วยความอยากหรือไม่อยาก พอมันไม่ได้ซ้อนด้วยความอยากหรือไม่อยากปุ๊บมันก็เลยไม่มีทุกอุปทาน เพราะทุกอุปทานมันเกิดจากเอาความอยากความไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้อง มีตัณหาอุปทานเป็นสมุทัย เข้าใจยังไงเนี้ยมันก็เลยทุกอุปทาน แต่พี่เห็นมันอย่างที่มันเป็นน่ะมันไม่มีความอยากความไม่อยากมันก็เลยไม่มีสมุทัย เมื่อไม่มีสมุทัยทุกอุปทานจะเกิดไหม ไม่เกิดเพราะมันไม่มีเหตุไงเข้าใจยัง อืมอันเนี้ยเมื่อกี้ดีมากเลย วิธีการแบบนี้เมื่อก่อนอาจารย์ก็ใช้แบบที่คุณเป็น คือตอนแรกเปลี่ยนความคิดเอาจิตไปอยู่กับความคิดเรื่องอื่นเอาจิตไปจับอันอื่น ไปจับกับกรรมฐานบ้างไปจับกับพุทโธบ้างไปจับกับลมหายใจบ้างคือหนีอ่ะหนีหนีหนี ภาวะหนีไม่รอดว่ะ เข้าใจไหม เพราะในภาวะหนีมันคือภาวะความไม่อยาก ใช่หรือไม่ มันเอาความไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องใช่ไหม ซึ่งไอ้ความไม่อยากมีกำลังมากกว่า มันก็เลยเกิดทุกข์อุปทานซ้อนอยู่ล่ำไป เออ จนตอนหลังมาเนี่ย พอเรามาฝึกเจริญสติ คือเมื่อก่อนตอนฝึกสมถะ อ่า ก็จะใช้วิธีนี้แหละ หนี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 ไปพุทโธ หนีไปสงบ หนีไป ปรากฏว่าพอ พอเรามาฝึกเจริญสติ เราไม่ได้หนีมัน แต่ก็สังเกตดูมัน ดูซิมันจะเป็นยังไง อ๋อ เฮ้ย มันมีแรงมีค่อยนี่หว่า ใช่ป่ะ มันมีแบบบุ้ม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 แล้วก็ใครบุ้ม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 สังเกตดูไหม จริงป่ะ ถ้าเราสังเกตดู เฮ้ย นี่ไง อาการแรง อาการค่อย อาการแรง อาการค่อย นี่คือความไม่เที่ยง มันมีแรงมีค่อย คือความไม่เที่ยง เข้าใจยังไงเนี่ย เนี่ย คืออนิจจัง เนี่ย ถ้าเราสังเกตมันเราจะเห็น เฮ้ย มันมีแรงมีค่อยนะ เออ มีตุ๊บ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  มันมีแบบสารพัดอะ บางทีก็เหมือนกับมีเข็มแทงเต็มไปหมด บางทีก็แบบเป็นปั้นขึ้นมาเชีย มีไหม มีบิดเป็นปั้นกันขึ้นมาเลย ใครเคยเป็นตะคริวตอนตื่นนอนบ้างยกมือขึ้น เออ สังเกตไหมเป็นตอนไหน
คือ เราไปเปลี่ยนท่า
ตอนเราเปลี่ยนท่าไวเกินไปใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
สมมติว่าขาเราขาเราเราอยู่อีกท่าหนึ่งแล้วเราบิดขาเร็วไปใช่ไหม
ใช่
แล้วพอมันเป็นงั้นทำไง
ค่ะ หนักอย่างนี้แล้วมันจะ
ร้องโอ๊ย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 ดิ้นทุรนทุรายไหม
ก็มี
มีไหม มีใช่ไหมเออ <laughs> อย่าไปทำแบบนั้นนะ เสียเชิง เสียเชิง พอมันรู้สึกว่าจะเป็นปั๊บ ค่อยๆคลาย ดูมันดีๆ อย่าให้ใจโอ๊ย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 เยอะอย่าให้มัน <laughs> อย่าให้ไปปรุงแต่งกับมัน ให้สังเกตดูมัน นะ แล้วมันจะค่อยๆคลายออกเอง แต่ถ้าใจเราไปกังวลกับมันนะ มันจะ มันจะเหมือนมันจะแรงขึ้นด้วย นะ ดูเอา แค่นี้เองครับ เห็นอย่างที่มันเป็น พระเจ้าบอก เพราะเมื่อเราตั้งใจสังเกต เราก็ตั้งใจที่จะเป็นผู้สังเกตการกับมันปุ๊บ เราก็เห็นเลยว่า เฮ้ย มันมีแรงมีค่อย ทีนี้พอเราไปจับ ไปจับอาการแรงค่อย แรงค่อย แรงค่อยของมันอะ เข้าใจไหม ใจเราไม่ไปวุ่นวายกับมันว่า ทำไมมันต้องเป็น ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมกูต้องปวด ทุกเรื่องมันจะหาย ไม่ มันแค่เห็นอาการมุบ มุบ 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 แค่นี้เอง มันก็เจออาการมุบ มุบ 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 แค่นี้จบ เราไม่เป็นไรเลย เห็นแต่ความที่มันเดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยเป็นอนิจจังอยู่นะ เนี่ยสังเกตดูนะฮะ มันมี มันมีอยู่ ลองทำดู เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการให้เจอเนี่ย นี่คือกระบวนการที่เราเปลี่ยนไป จากที่เราไม่เคยรู้ แล้วเราก็โดดไปร่วมกับมันในในครั้งแรกใช่ไหม เราก็เจอหมดเลย พอครั้งที่สองเราโดดไปอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งที่สองเราโดดไปอย่าง อย่างมีอะไรติดมือไปด้วยละเพราะว่าเราถอดบทเรียนไปแล้วใช่หรือไม่ มันจึงไม่หมดเนื้อหมดตัวไปกับสิ่งนั้นไงเข้าใจยังไงเนี่ย มันยังพอมีเครื่องไม้เครื่องมือพอจะพาตัวเองรอดมา งั้นอาจารย์จะถามคุณว่าถ้าครั้งที่สิบเนี่ยมันจะยังมีปวดมีเมื่อยไหม
มี
มีคิดไหม
มี
มีง่วงไหม
มี
มีหมดแหละครับ ครั้งที่ร้อยอ่ะ ครั้งที่พันน่ะ มีครับนี่คือธรรมชาติที่มันยังต้องเป็น แต่สิ่งที่มันจะน้อยลงน้อยลงจนสุดท้ายไม่เหลือเลยคืออะไรรู้ไหม ความเข้าไปเป็นทุกข์กับมันครับ ความเข้าไปไปเป็นทุกข์กับมันจะไม่เหลือเลยครับ และเราจะเห็นมันอย่างที่มันเป็น โดยที่เราไม่เป็นทุกข์กับมัน เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงมันทำให้เราค่อยๆก่อเกิดปัญญา และค่อยๆไถ่ถอนทุกอุปทานออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือทุกอุปทาน มีเพียงความเป็นไปแห่งธรรมชาติที่มันต้องเป็นไปอย่างนั้นเอง เข้าใจยังไงเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์ออกแบบตัวนี้มาไว้เพื่ออะไร เพื่อคุณลองทำ คุณลองคิดดูนะถ้าคุณทำครั้งที่ ทำไปทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน ครั้ง เนี่ยคุณทำบททดสอบแบบอาจารย์สอนคุณเมื่อกี้ แปดหมื่นสี่พัน ครั้ง คุณว่าคุณจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ไหม เป็นครับ กล้ายืนยันเลยครับ กล้ายืนยันเลยครับ ถ้าคุณสามารถทำมันได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน ครั้งในองค์ความรู้ที่คุณจะสังเกตกระบวนการที่มันเกิด ความถอนการที่จะไม่เข้าไปเป็นกับมันหรือเห็นจังหวะที่มันหลงไปเป็นเห็นจังหวะการถอนจากการเป็นทุกอย่างที่คุณเรียนรู้กับมันถึง แปดหมื่นสี่พัน ครั้งนี่คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ คุณเป็นสาวกพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงได้เลย จริง นะ เพราะอย่างที่อาจารย์บอกไงนี่ขนาดคุณทำครั้งไปครั้งที่สอง คุณยังรู้สึกเลยว่าทุกข์คุณน้อยลง ใช่หรือไม่ คุณคิดดูแค่ครั้งที่สองเนี่ยคุณยังคุณยังเข้าไปเป็นกับมันน้อยลง จนทำให้ทุกอุปทานคุณน้อยลงอ่ะ อืม แค่ครั้งที่สองนะครับ เราจึงเชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งนี้อยู่เรื่อยๆ แปดหมื่นสี่พัน ครั้ง <laughs> ยังไงยังไงก็หลุดพ้นครับ มันไม่ถึง แปดหมื่นสี่พัน ครั้งหรอก มันจะหลุดพ้นตั้งแต่ครั้งที่พัน ครั้งที่พันสองพันสาม สามพัน สี่พันแล้ว เชื่อเหอะ ขอให้ตั้งใจทำจริงๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับมันกับบทเรียนเดิมๆเนี่ย คุณอยากเก่งคณิตศาสตร์คุณทำยังไง ก็ทำโจทย์บ่อยๆ แก้โจทย์บ่อยๆ เยอะๆ ใช่หรือไม่ คุณอยากเก่งฟิสิกส์ คุณอยากเก่งเคมี คุณอยากเก่งอะไรก็ตาม คุณต้องฝึกมันบ่อยๆ ใช่ไหม ชั้นใดก็เหมือนกัน คุณอยากพ้นทุกข์ คุณต้องฝึกเพื่อพ้นทุกข์บ่อยๆ อยากพ้นทุกข์ก็ต้องฝึกดิ ร้องคำควรอยากพ้นทุกข์ อยากพ้นทุกข์ อยากพ้นทุกข์ แต่ดูพฤติกรรม <laughs> เข้าใจไหม ยังขี้เกียจอยู่ มันจะพ้นทุกข์ได้ยังไง ใช่หรือไม่ เนาะ โอเค งั้นหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ จะพบกันหลังทำวัดเย็น
กลับอาจารย์